เปิ้นว่าการบ่มีโรคนี่มันเป็นลาภอันประเสริฐนี่มันแต่ห้อยยิ่งอายุนักขึ้นเนี่ยหูเรื่อง
มันอย่างใดครับอุ้ย
ก็โรคภัยไข้เจ็บปวดออดออดแอดแอดนี่มันจึงเป็นกันกู้คนนะ
แล้วอุ้ยเป็นอย่างพ่อง
สปะเป็นหลายอย่างเป็นโรคคนเฒ่าเบาหวานใจสั่นเป็นโรคความดันเจ็บหัวตัวห้อนเป็นโรคกระดูกบาลาบาลาแตงปันขาอ่อนบึกห้อนบึกหนาวโรคเกาต์โรคปวดโรคข้อเข่าเสื่อมโรคทางสมองโรคกระดูกพรุนโรคตับโรคไตโรคหัวใจขาดเลือด
อันล้ำเหลือนะอุ้ย
ก็นั่นเนาะ
แล้วอุ้ยมานั่งอย่างนี้
ก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะกะให้เป็นช่วยสุขภาพดี
เออเปิ้นจะช่วยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะอุ้ยผมว่านะเขาต้องช่วยตัวเก่าเขาตัวนะ
ช่วยตัวเก่าจะได้น่ะ
ก็เริ่มจากการดูแลสุขภาพของตัวเก่าอย่างเช่นการใช้สมุนไพรจากธรรมชาติเป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาวครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
อธิบายชัดๆกำล้อแม่อุ้ยบ่ค่อยเข้าใจเฮ้ย
นี่ครับเจียวกูหลานจากยอดบุญสมุนไพรผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมีกระบวนการผลิตแบบออร์แกนิกปลอดภัยบ่มีสารตกค้างเปิ้นมีสวนเจียวกูหลานดูแลเองตัวเนอร์เอาไปกินวันละ สี่ถึงหก แคปซูลนะอุ้ยก่อนอาหารเจ้ากลางวันเย็นหรือจะเป็นเจ้าแล้วก็ก่อนนอนก็ได้ครับ
โอ้ยินดีนักๆเนอะ
กินสมุนไพรเจียวกูหลานจากยอดบุญสมุนไพรควบคู่กับการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์จะยิ่งทำให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ
หนึ่งกล่องแค่ร้อยหกสิบบาทมีแปดสิบแคปซูล